เฮ้ยดูดีมากค่ะ คุ้มมาก แบบชอบมาก โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่นะคะ มาดามลองให้ค่ะ โอเค วันนี้นะคะ มีสินค้าตัวหนึ่งอยากจะมาลองให้ดูมาก ตอนแรกก็เล็งๆอยู่ว่า เอ๊ะ ควรที่จะซื้อดีไหม เพราะว่าปกติเราก็จะไม่ได้มีเวลาแบบ ดัดขนตามาปัดมาสคาร่า หรือว่าแบบติดขนตาปลอมเยอะๆ แล้วมันก็จะรู้สึกว่าเจ็บตาอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยเออค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าติดทีเดียวสวยไปเลย สาม อาทิตย์ค่ะคุณ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นี่คือซื้อมาเองนะ no sponsor ค่ะ สินค้าตัวนี้อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะคะ ซึ่งถ้าหาที่ประเทศไทยก็คือจะมีเหมือนกันค่ะทุกคน ลอง search หาตาม Shopee ก็ได้ เป็นเอ่อขนตากึ่งถาวรต่อแบบ ต่อขนตาด้วยตัวเองอะทุกคน เออ พอเปิดมาคือข้างในมันจะมีเป็นเซตอย่างนี้เลย คือครบมาก มีขนตาทั้งหมดหลายเบอร์มากนะคะ มีสี่กล่อง แล้วก็มีกาวเป็นแบบถาวร กึ่งถาวรตัวนี้อยู่ได้สามวีคนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกาวสีขาว ถ้ากาวตัวเนี้ยก็จะเหมือนกาวติดขนตาปลอมทั่วไป ก็คือจะอยู่ได้แค่วันสองวัน แล้วก็ จะเริ่มหลุดนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เป็นตัว ล้างขนตาทำความสะอาดขนตานะคะ ตัวนี้ก็ ใช้ระหว่าง การต่อขนตานะคะ แล้วก็มีเจลค่ะ เจลตัวนี้เป็นเจล ล้างตัวกาวนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเอาขนตาปลอมออกนี้ก็คือใช้ตัวนี้ขยี้ขยี้แล้วก็จะหลุดเลย ที่ติดใต้ตานะคะ ตัวนี้ เวลาบางคนแบบว่าจะติดขนตาล่างก็คือจะแปะทับขนตาล่างเพื่อแยกขนตาล่างกับขนตาบนออก แล้วก็ ตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนพู่กันที่แบบคอยตรึงหนังตาให้แบบเผยอขึ้นอย่างเงี้ย เวลาติดขนตามันก็จะง่ายขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลย tweezer นะคะ ตัวนี้เป็นตัวหนีบขนตา เพราะว่าลำพังเราจะใช้นิ้วมิคีบออกมา ขนตามันเล็กมากค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะสะดวกที่สุดทุกคน เขาให้มาทั้งหมดสี่กล่องด้วยกันนะคะ มีเป็นแบบช่อค่ะ เป็นแบบช่อหนาๆสองเบอร์ ไม่ใช่สองเบอร์ค่ะ เป็นเอ่อเป็นเซตนะคะ สองเซต ซึ่งแต่ละเซตก็คือจะมีสามเบอร์แตกต่างกันในหนึ่งกล่อง ส่วนอันนี้เป็นแบบช่อที่ไว้ติดผสม อันนี้คือดีมากนะ เดี๋ยวจะลองติดให้ดู มันจะออกเป็นแบบแบ๊วๆ เป็น เอ่อ เป็นช่อยาวๆ ติดเป็นช่อช่อแยกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบใบพัด ตัวนี้จะค่อนข้าง เอ่อ มีความบางนิดนึงนะคะ เน้นติดหัวตาได้ เริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา ฉีดทำความสะอาดขนตากันนะคะ จริงๆแล้วควรใช้ cotton bud แต่ว่ามาดามไม่มีนะคะ ใช้ตัวนี้ไปก่อน ทำความสะอาดขนตาค่ะ ตัวนี้ก็คือจะขจัดความมันบนขนตานะคะ หรือว่าใครที่มีพวกมาสคาร่า อายไลเนอร์ หรือว่าสิ่งสกปรกที่อยู่บนขนตากำจัดออกให้หมด เพราะว่าถ้าขนตาเรายังมีความเงาความมันอยู่อ่ะ มันจะทำให้กาวติดขนตาติดได้ไม่ทนนะคะ เสร็จแล้วก็เป่าให้แอลกอฮอล์มันระเหยนิดนึง ก่อนติดขนตานะคะทุกคน เราต้องมาทำการดัดก่อนนะคะ เป็นการต่อผสมแบบนี้ก็คือเป็นการต่อผสมแบบช่อกับการต่อผสมเป็นแบบใบพัดนะคะ ผสมกัน เดี๋ยวเราเริ่มจากเอาตัวนี้ต่อเป็นแพรก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ติดช่อสลับนะคะ เดี๋ยวลองดูเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งช่อจิ๋วนะคะ แล้วก็ขอเลือกเป็นกาวแบบ ติดหนึ่งวัน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมีคิวเอ่อถ่ายฮาโลวีนนะคะ เดี๋ยวจะแกะลำบาก เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ยังไม่เห็นอะไรใช่ไหม อันนี้ติดไปสามช่อแล้วนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นช่อเรียงประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูช่อแรกกันเลยนะคะ ว่าติดแล้วจะฟีลประมาณไหน หลุดออกมาหมดเลย เดี๋ยวก่อน เวลาติดแบบช่อนะคะ วอลลุ่มที่สองก็คือติดเป็นช่อสลับเว้นช่อสลับเว้นช่อนะคะ มันก็จะดูแบบว่าแบวขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วย เสร็จไปแล้วข้างนึงนะคะ ก็จะเห็นความหวานขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาดูอีกข้างนึงนะคะ แล้วก็จากประสบการณ์คนที่เคยเปิดร้านต่อขนตามาก่อนนะคะ การต่อขนตาถ้าเกิดเราต่อเป็นแบบถาวรตามร้านเลยที่เรียงเส้นเป็นแบบปึ๊บปึ๊บอะแล้วพอต่อรวมกันน่ะ ก็คือมันก็จะคือมีกาวทั้งแผงบนขนตาเราใช่ปะแบบนั้นน่ะ ถ้าต่อเป็นระยะเวลานานนะคะ มันจะทำให้ขนตาจริงของเรามันร่วงได้ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะแบบไม่ได้ต่อแบบแน่นขนาดนั้นน่ะ แล้วมันไม่ใช่การทาบแบบเส้นต่อเส้นเหมือนกับขนตาจริงหนึ่งขนตาปลอมหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นช่อช่อช่อ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะร่วงหรือว่าทำลายขนตา มันจะน้อยกว่าค่ะทุกคน เริ่มติดสองข้างจะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ขอเป่าลม ถ้าเกิดใครมีเป็นพัดลมแบบที่บ้านตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็เอามาเป่าได้ แต่ว่านี่ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ เป่าขนตาเพื่อให้กาวมันแห้งจ้ะ คนตาก็ดูหวานขึ้นประมาณนึงนะคะ ลุคนี้สามารถแบบ เป็น feel ประมาณว่ากลางวันก็ดูโอเคดูธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดล้างหน้าแล้วถ้าขนตามันยังอยู่ เอ้ยก็ดูไม่ได้แปลกอะไรเงี้ย ความรู้สึกหลังต่อเสร็จนะคะ มันก็จะเป็น feel เหมือนแบบไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกว่ามันเบา สบายไม่ได้เหมือนการติดขนตาแบบเป็นแผงหรือว่าการต่อขนตาแบบ maximum แบบ maximize ต่อแบบเป็นแผงเยอะๆตามร้านนะคะ feel จะคนละ feel เลย อันนี้จะแบบว่าเบาบางเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยลงไปนะคะ ทุกคนลองดูกันนะคะว่าจะใช้กาวแบบไหน ถ้าเกิดสังเกตดูเลยว่าถ้ากาวเป็นสีดำอ่ะก็จะเป็น feel ประมาณว่าอยู่นานหน่อยสัก สองถึงสาม week นะคะ แต่ปกติก็จะแบบสอง week เริ่มทยอยร่วงนะคะ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ที่เกดทำอยู่ก็คือเป็นแบบกาวไม่ถาวรนะคะ คือแป๊บเดียว สอง วันก็คือหลุดแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคิวแต่งหน้า เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูกันแล้วกันนะคะ เลือกชนิดกาวที่ต้องการ แล้วก็เบอร์ขนตาที่ใช่นะคะ แล้วลองบรรจงติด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 ดูค่ะ แล้วจะพบผลลัพธ์ที่อัศจรรย์สุดๆไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาดามลองให้ให้ผ่านนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้ ถ้าลูกค้าเออไม่ใช่ลูกค้าขายของอีกแล้ว ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะลองติดขนตากึ่งถาวรด้วยตัวเอง ลองนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมาดามซื้อที่ Instagram นะคะ ร้านถ้าลูกค้าอยู่กัมพูชานะคะ ร้านโซฮอนนี่นะคะ โซฮอนนี่ อันนี้ ซื้อเอง no spon นะจ๊ะ ไปลองหาดูนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย โอเค